พบกับผมนะครับ ก็ Channel OwlMax นะครับโอเค ที่ก็อันนี้ผมจะพูดถึงกิจกรรมของตัว b a d y Search นะ ก็คือที่ผมจะพูดเนี่ยส่วนมากจะเน้นเป็นพวกกิจกรรมนะ อัปเดตอื่นผมคงจะแบบ ไม่ได้เน้นมากแบบ Striker ปรับ หรือว่าพวกปัก node wall อะไรปรับอย่างนี้นะครับ นี่ก็มาเริ่มกิจกรรมแรกครับ ก็คือเป็นกิจกรรม อันนี้เป็นความจริงหรือโกหกนะครับ คุณก็ลงมาคุณจะเจอกิจกรรมพวกอันนี้เป็นประดับนะครับ คือเขาจะบอกว่าเมื่อเราล่า monster รวบรวมตกปลาหรือทำอะไรอย่างนะครับ ในระยะเวลากิจกรรมอ่ะ1-8 เมษายนนะครับ คุณจะได้ประดับ ที่มีทั้งแท้แล้วก็มีทั้งประดับปลอมนะครับ ซึ่งก็คือคุณตีมอนหรือสับแก่คุณก็มีโอกาสได้พวกแหวนโอเกอร์ต่างหูทุกการเข็มขัดบาซิลิสแล้วก็แหวนจันเซียวนะครับ ซึ่งของพวกนี้คุณจะมีโอกาสได้นะครับในการรวบรวมพวกนี้ นี่ก็คืออันนี้พวกแผนที่แล้วก็เข็มทิศเนาะอันนี้ก็เอาไปขาย กิจกรรมที่2ก็คือเป็นอันเนี้ย คุณต้องเริ่มเล่นคือวันที่2นะครับ สังเกตดู วันที่อัดผมก็วันที่2เลยนะครับ ผมรอกิจกรรมนี้อยู่ ก็คือกิจกรรมกระดานนี่แหละครับ ซึ่งคือใน Y เนี่ยจะมีส่งมาให้วันละอันเนาะเสร็จแล้วคุณก็ไปทำ quest ซึ่งเริ่มวันที่2เมษายน ซึ่งตัวทำ quest ที่อยู่ตรงนี้แต่ผมพาไปดูทีนะ คือ quest เนี่ยผมอธิบายโดยรวมนะ คือเขาจะให้คุณทำ quest แล้วก็ให้คุณเลือกตอบคำถามนะครับ คือง่ายๆ คือให้คุณไปพบ NPC ตัวเนี้ย แล้วก็ให้เลือกตอบไปแต่ละวันว่าจะตอบอันไหนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าฝั่งที่มีคนเลือกน้อยที่สุด จะถือว่าเป็นการโกหก และถ้าคุณโกหกสำเร็จ1ครั้งอ่ะคุณก็จะได้ของ ตามนี้นะครับใน1ครั้ง2ครั้ง ซึ่งก็คือแค่คุณเอากระดานไปส่งแล้วก็เหมือนคุยกับเขานิดหน่อยมั้งน่าจะเสร็จที่ผมคาดเดานะ ทีนี้คุณก็คือเขาจะประกาศได้เลยว่าฝั่งไหนชนะนะครับ อย่างวันนี้ที่2พรุ่งนี้จะประกาศของวันนี้ ซึ่งถ้าคุณโชคดีได้ของตามนี้ก็โอเคนะครับกิจกรรมก็ไม่ได้ยากเลย โอเคเนาะ แล้วก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับแต่ผมตัดในเกม โอเคฮัลโหลสวัสดีครับพูดต่อนะทีนี้ก็ อันนี้กิจกรรมก็คือน่าจะอยู่ใน Y โอเคอันนี้เข้ามาแล้วปึ๊บ ผมก็รับมา เสร็จแล้วก็ต้องกดแชร์ไปเนี่ย มีงานตำแหน่งโอเคก็ตรงนี้เนาะก็อยู่ตรง นี้แหละครับเวเรีย ไม่ไรคุย quest ไปเนาะ ฟังเรื่องราว ถ้ารู้หรือไม่ความจริงคีโอคือมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นนางทะเล ดูจากสีหน้าแล้วไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อข้าใช่ไหม เสร็จแล้วไงต่อก็ไปพบคีโอโอเคเนาะ
Coming here.
ใช่สิ
The fishes are fresh.
อันนี้คือ ความจริงคือ TO เป็นมนุษย์ โกหก TO ชนเผ่านาค ถ้าเป็นตามหลักความจริงผมว่าเขาน่าจะแปลงเป็นนาคมั้งผมก็ไม่รู้แล้วอันนี้ถ้าตามที่ท่านบอก อันนี้คือคุณต้องเลือกว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับคืออันนี้ไม่เกี่ยวว่าคือฝั่งไหนน้อยกว่าฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งชนะนะครับ งั้นผมเลือก อ่ะความจริงอะ TO เป็นมนุษย์ อะไรต่อ โกหกในความจริง มันอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับมันเป็นฝั่งให้เลือกเสร็จแล้วคุณก็มาส่งใหม่ ความจริงในโลกนี้ไม่เพียงอย่างเดียวโอเคนะครับคุณจะได้ใบกลับมาทีนี้ quest ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ ผมไม่แน่ใจโอ้มันได้เป็นอันนี้เลยฮะ ก็เสร็จแล้วครับอันนี้วันหนึ่ง ก็มันจะทำคล้ายๆเนี่ยครับประมาณเดิมตลอด ก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะ แต่ถ้าคุณโกหกยังไงก็ดีๆนะครับอย่าซ้ำจากผมเยอะเดี๋ยวงานเข้า โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ